วันนี้พาทุกท่านมาชมแสงตะวัน แสงตะวัน กำลังจะตกดินไม่ตกดินนะบนยอดเขา ยอดเขาลงรับขอบฟ้าที่วัดอโขชัยคีรี ตำบลวิเชียรนครอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง วันนี้หลวงปู่ขอนำ คลิป <laughs> วันนี้ออกช่องนี้บ้างเนาะช่องนี้ไม่ได้ออกนานแล้ว ไม่ได้ออกมาสิบกว่าวันแล้วเดี๋ยวขอออกช่องนี้หน่อยนะเนื่องจากวันนี้มีภารกิจมาด้านนอก มา ภารกิจหลายๆอย่างนะ เวลามันจำกัดก็เลยมาได้แค่นี้วันนี้มีไปหลายๆที่อยู่นั้นไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้รับชม เนื่องจากว่ามันเป็นกิจของสงฆ์ แต่ว่าจะขอถ่ายภาพวิวนี้ให้ วิวไม่ใช่วิวเป็นธรรมชาติ <laughs> ให้ทุกท่านได้รับชมนิดนึง ก็เป็นถนนเส้นเดิมนั่นแหละนะเส้นถนนสายหนึ่งศูนย์สามห้าแจ้ห่มลำปางแต่ว่าในอีกบรรยากาศหนึ่ง ออกออกช่องนี้บ้างกลัวว่าทุกท่านจะลืมช่องนี้ไป ก็ช่องนี้ก็ให้ดูธรรมชาติไปสองข้างทางยาม ยามเย็นเย็นยามเย็นอันนี้วันนี้ก็ประมาณเกือบหกโมงเย็นแล้วนะหกโมงเย็นแล้วเดี๋ยวก็ดูด้วย ตอนที่รับขอบฟ้าแล้ว บรรยากาศช่วงนี้ ก็พูดถึงว่า เห็นมีจะมีเกี่ยวกับ อะไรนะจันทรุปราคา เหตุการณ์ทาง ทางธรรมชาตินะ จันทรุปราคาวันที่ เจ็ดนั่นนะที่เจ็ด วันนี้วันที่สี่แล้ว ก็ค่อยๆดูกันไปก็มีวันนั้นเป็นวันพระสิบห้าค่ำ ด้วยเนาะ ทางทางเหนือก็มีงานบุญ เรียกว่างานบุญเปตพีเปตพีหรือว่างานทำบุญอุทิศหาผู้ ผู้วายชนบรรพบุรุษทั้งหลายนะเปตพีนะ ก็ คำว่าเปตพีก็จะไม่ขออธิบายนะให้ให้ทุกท่านไปค้นดูแล้วกันว่าเปตพีของภาคเหนือ มีความเป็นมาอย่างไรนะนี่หลวงปู่ขอถ่ายให้ดูเฉยๆแค่นี้ คือไม่นานสัก <laughs> ช่วงนี้แหละคือประมาณนี้แหละนะก็ขออวยพรทุกคนทุกท่านที่ได้รับดูรับชม ช่องของหลวงปู่ทุกๆช่องนะทั้งสามช่อง มีช่องแอลเหนือกันเจ้าช่อง วอร์ตี้บรวงศ์และช่องนี้คือช่องดูดีสุขใจ กลัวว่าจะลืมอันนี้ทำไว้เพื่อป้องกันไว้ถ้าว่าช่องนู้น ช่องเหล่านั้นโดนปิดไปก็สามารถดูคลิปต่างๆในช่องนี้ได้นะ ทุกอย่างที่ทำมาก็เพื่อน้องเหมียวน้องแมวเพื่อวัดโป่งชัยนะ ถ้า ยังไงก็ฝากดูฝากติดตามฝากแชร์ไปด้วยนะว่ามีช่องนี้อีกช่องหนึ่ง ถ้ามีคนติดตามถึง หนึ่งพัน คน หรือว่าเข้าเกณฑ์ในการสร้างรายได้ช่องนี้ก็จะเป็นสะพานบุญให้กับ น้องๆเหมียวได้มีอาหารการกินกันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้รับรู้รับชม ขอจงมีความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง